มา จะให้สองตัวตัวที่ชอบที่สุดนะคะหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคนขอคนละหนึ่งแชร์และพิมพ์คำว่าฟันมา แล้วจุไว้เด้อจุไว้จุไว้อย่าไปบอกในห้องเข้าห้องแล้วยังไม่มีเลขเดี๋ยวแอดมินเอาให้ค่ะเดี๋ยวแอดมินเอาให้นะคะแอดมินกำลังทยอยให้นะจ๊ะพี่จ๋าใจเย็นๆนะคะใจเย็นๆนะคะแอดมินกำลังเอาให้นะคะใจเย็นๆเลยวันนี้เพจปิดปิดกั้นหนักนะคะแอบปล่อยวันนี้แหละ แอบปล่อยวันนี้แหละจะได้เฮงจะได้ปังกันรัฐบาลไทยนะคะเอาอย่างนี้ใจดีในวันที่เพจปิดกั้นเลยให้ทั้งสามตัวเม็ดเดียวแล้วก็สองตัวเม็ดเดียวเตรียมพิมพ์นะคะ รัฐบาลไทยนะจ๊ะจะให้ทั้งสามตัวเม็ดเดียวและสองตัวเม็ดเดียวรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมนะคะทุกคนจ๋าแม่นรินทร์บารมีมหาเฮงฟันเม็ดเดียวนะคะสามตัว ศูนย์ สี่ เจ็ด สองตัวฟันแปด เจ็ดค่ะ ศูนย์ สี่ เจ็ดกับแปด เจ็ดค่ะทุกคนค่ะ ศูนย์ สี่ เจ็ดกับแปด เจ็ดได้ยินไหมเอ่ยได้ยินตัวเลขที่แม่นรินทร์พูดพิมพ์กลับมาได้เลยจ้าได้ยินตัวเลขที่แม่นรินทร์พูดพิมพ์กลับมาได้เลยนะคะฟันแล้วนะคะ รัฐบาลไทยแม่นรินทร์นะคะสามตัวเม็ดเดียวนะคะศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะและแปด เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ดและแปด เจ็ดนะคะสามตัวสองตัวสามตัวอยู่ในใบฟันสองตัวจะอยู่ในเต็มใบแม่นรินทร์นะคะรับได้แนวทางที่ลิงก์ด้านล่างห้องโอเชียนเลยนะคะสามตัวศูนย์ สี่ เจ็ดอย่าลืมตัดเล่นสองตัวแปด เจ็ดนะคะทุกคนจ๋ายังไงแปดก็มาปิดท้ายยังไงแปดก็มาปิดท้ายพศนี้ยังไงแปดก็มาในช่วงท้ายปีสิ้นปีอยากเห็นใบชัดๆรับในห้องโอเชียนฮานอยไทยอยู่ในนี้แล้วนะคะให้ก่อนเลยนะคะแม่นรินทร์นะคะเดี๋ยวอัดวิดีโอไว้อีกซ้ำเบิ่งก่อน แม่นรินทร์นะคะฟันรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่สามสิบธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่นะคะทุกคนจ๋าให้วันที่ยี่สิบสามธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สามตัวเม็ดเดียวฟันตัดเล่นศูนย์ สี่ เจ็ดนะคะและแปด เจ็ด ศูนย์ สี่ เจ็ดและแปด เจ็ดนะคะทุกคนจ๋าชอบให้ซื้อก่อน ศูนย์ สี่ เจ็ด แปด เจ็ดนะคะงวดประจำวันที่นะคะ งวดประจำวันที่ สามสิบ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จ้า ลิงก์ด้านล่างนะคะ ลิงก์ด้านล่างเลย ลิงก์ด้านล่างนะจ๊ะ กับห้องโอเชียน อย่าไปหลงเชื่อมิจฉาชีพเห็นบอขนาดไลฟ์สดอยู่มิจฉาชีพก็ยังมาปัก ไลฟ์สดอยู่มิจฉาชีพก็ยังมาปักนะคะ งงมากๆเลยนะคะ ทุกคนจ๋า